สวัสดีครับ มาคุยกับพี่รัฐอีกแล้ว
ครับผม
จริงๆเราคุยไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ครับผม
กับกางเกงยีนตัวใหม่และกางเกงยีนใดๆก็ตามที่ทางโชว์ที่นู่น
ใช่ครับผมที่อารี
แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงอีกสิ่งหนึ่งที่พี่รัฐชื่นชอบมากๆและใส่อยู่ด้วยก็คือแจ็คเก็ตครับ
เพิ่งเจอกัน ใช่ครับผม
แจ็คเก็ตมีอะไรที่มัน
แจ็คเก็ตยีน
associate กับคนทำงานอยู่แล้วเนอะไม่ว่าจะเป็นแบบ
ใช่
Denim Jacket Type หนึ่ง Type สอง Type สาม ที่เราเรียกกันติดบ่งติดปากแต่วันนี้เราจะพูดถึง
ใช่ ครับผม
Type ทั้ง สาม Type ที่เรากำลังจะเห็นกันตรงนี้ของแบรนด์ Full Count นะครับแต่ที่แน่คืออยากให้พี่รัฐเล่านิดนึงว่าเรามีความผูกพันกับ
อืม ครับ
Type ไหนเป็นพิเศษ
Type หนึ่งครับ ถ้าถามผมผมจะชอบ Type หนึ่งสุด
เนื่องจาก
เนื่องจากมันเท่ <laughs> อย่างเดียวเลยใช่เพราะเพราะว่าเอาเอาจริงๆในแง่ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยตอนแรกสุด
เพราะว่ามีกระเป๋าใบเดียว
original เลยผมมาชอบ Type ทูเพราะว่าชอบที่มันกระเป๋าเยอะ
อืม
แล้วมันคือเราได้ใช้จริงอย่างผมไม่ชอบใช้กระเป๋าอยู่แล้ว ก็จะอาศัยกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงเนี่ยแหละใส่ของ
ครับ ซึ่ง Type ทู
แต่ว่า
ก็จะมีทั้งหมดสองใบ
ใช่ Type ทูมี สอง ใบแล้วก็มีฝาด้วย แต่ว่าทีเนี้ยแจ็คเก็ตยีนตัวแรกของผมเลยเนี่ยที่ได้มาได้ลองเนี่ยมันเป็น Type หนึ่งแล้วก็มันเป็นตัวไม่มีกระเป๋าด้วยเราไปอ่านไปอะไรดูก็เอ้ยเออมันไอ้นี่เดียวเว้ย
ครับ มันมีเรื่องราว
เออจนเรากลายเป็นชอบ story แล้วก็ถ้าอย่างกางเกงยีนผมชอบพวกโมเดลที่มันประมาณ สองสิบ สามสิบมี
อ่า cinch back
มีไอซิ cinch back อยู่แล้วใช่ครับก็เลยชอบ
อ่าแล้วก็มีตรงกระดุมข้างหน้าด้วยไหมใส่
Type หนึ่ง เออกระดุมเอี๊ยมใช่ใช่แต่ก็ไม่ได้ใส่เอี๊ยมจริงหรอกใส่แล้วมันปวดไหล่
อ่าสำหรับใส่เอียม อ่ะเดี๋ยววันนี้มาไล่กันนิดเดียวครับ เดี๋ยวเริ่มต้นก่อนที่จะไป type ต่างๆครับ มันจะมีตัวหนึ่งครับที่มันเป็นตัวเริ่มต้นก่อนที่จะมาเป็น type หนึ่ง
อืม ใช่
ตัวนั้นชื่อว่าอะไรพี่
ชื่อ Triple Pleat Blouse Triple Pleat ก็คือจีบตรงข้างหน้าเนี่ยมันถ้าดู
อย่างตัวนี้จะมีจีบสองอัน
ใช่ Triple Pleat มันก็คือพับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาเรียกเป็น blouse ก็คือเป็นเสื้อคลุม ตอนนั้นมันยังไม่เป็นแจ็คเก็ตอะนะผ้ามันก็บางด้วยครับผมอันนั้นก็ช่วงประมาณ
ครับผม
หนึ่งแปดแปดศูนย์
something
อะไรใช่คือก่อนก่อน หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์อีกเก่ามาก
ถ้าเกิดนึกไม่ออกมันจะคล้ายๆ Type หนึ่ง ตัวนี้เลย แต่ว่ากระเป๋าจะต่ำลงมาอีกหน่อย
ใช่
และมีสองใบ pleat หน้าก็เป็นสาม
ใช่กระเป๋าจะอยู่ตรงนี้
pleat
ใช่ครับผม Triple Pleat
ด้านหลังเหมือนกันหมดเลยก็คือมีมี cinch back เหมือน
ใช่ก็มี cinch back เหมือนกัน
กัน แล้วหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนมาครับเข้าสู่ช่วงไทม์ไลน์ที่เราเริ่มเห็นแล้ว คือช่วงประมาณ หนึ่งเก้าสามหก
ครับผม
ก็จะเริ่มต้นเป็น
ใช่
คำว่า Type หนึ่งแต่จริงๆเขาไม่ได้
Type หนึ่งใช่
Type หนึ่ง ตั้งแต่ตอนแรก
ใช่คือ
เขาเรียกว่าเป็นรหัส ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์
ห้าศูนย์หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ใช่
อ่าซึ่งเป็นรหัสปกติอยู่แล้ว เวลาเราเรียกใดๆก็ตามเราจะเรียกเป็นรหัส
ใช่
ห้าศูนย์หนึ่ง
ใช่ยีนมัน
เอ็กซ์ เอ็กซ์ข้างหลังคืออะไรครับ
X คือ extra tough extra strong
เอ้ยหมายไม่เห็นได้อย่างนี้เลย
ใช่
ซึ่งผ้าหนาของสมัยนั้นคือกี่ออน
ก็เลยใส่เอ็กซ์ เอ็กซ์ สิบเอ็ด สิบสอง ใช่ เพราะว่าไอตัวแรก Triple Pleat เนี่ยมันประมาณ เก้า ออนเอง
อ่า ใช่ใช่ใช่
ใช่สิบเอ็ดสิบสอง คือตอนที่ออกมาใหม่ๆ พอไปแช่น้ำปุ๊บ
เจาะขึ้นมากลายเป็นสิบสี่
ผ้าแม่งดันหดใช่ กลายเป็น สิบสี่ ที่เป็นบั๊กรีวายมันก็เลยแต่ง story มาให้กลายเป็น feature ขึ้นมาแทนก็คือกลาย
อืม shrink to fit
เป็นผ้า shrink to fit
หยิบตัวแรกให้ดู
ใช่
ก็คือตัวนี้นะครับ
นี่ ทรงก็จะ
Boxy boxy
ใหญ่ๆใช่ boxy ครับผมแขนกว้างๆผมชอบ Type One ส่วนหนึ่งก็ใส่ทำงานมันสะดวกด้วยแหละ แขนมันใหญ่มากตรงตัวก็พองๆหน่อยใส่แล้วมันจะอันนี้นิดนึง
แล้วก็มาเก็บช่วงสะโพกอีกทีหนึ่งตรง shin back
Cinch back
ข้อดีอย่างหนึ่งคือข้างหน้าตรงนี้มันจะมี pleat ครับ ซึ่งมันมี pleat เป็น double pleat ตรงนี้ จริงๆเรามันสามารถตัดได้นะอธิบายหน่อยเร็ว
ใช่ จริงๆ original เลยเนี่ยเขาออกแบบมาให้ใช่ให้ตัดคือพอหน้าหนาวปุ๊บไอ้แจ็คเก็ตยีนอย่างเดียวเนี่ยมันเอาไม่อยู่แล้วถ้ามันหนาวมากๆเขาก็ออกแบบตรงนี้มาให้เราตัดปุ๊บทีเนี้ยไอ้ตรง
ตัด อืม
pleat เนี่ยมันก็จะกางออกได้มันก็มี space ข้างในขึ้นเราก็ใส่เหมือนใส่สเวตเตอร์ใส่อะไรข้างในแล้วก็เอา
ครับผม
denim jacket เนี่ยคลุมข้างนอกได้
ซึ่งมันเป็นฟังก์ชันที่ถูกออกแบบมาอย่างละเมียดละไมจริงๆนะ
ใช่ครับผม
ตอนแรกเรานึกว่าไอ้สี่เหลี่ยมนี้คือดีไซน์อ๋อมันก็ดีไซน์ด้วยแหละแต่ว่าดีไซน์จริงๆ
เออนึกว่าเป็นดีไซน์เฉยๆใช่
มันคือต้องการให้เขาเอาไปตัดเพิ่มเติมได้
ใช่ครับ
ซึ่งมันตัดได้ตามช่วงเลยนะครับ ก็คือมีกระดุมช่วงไหนก็คือจะมีตัวบล็อกตัวนี้อยู่ด้วยคุณอยากจะกัดแค่เม็ดกลาง
ใช่ใช่
ก็ตัดแค่เฉพาะตรงกลางเพื่อขยายมันให้ไปติดกัน
ใช่
เห็นว่ามีตัวหนึ่งที่ตัดทิ้งด้วยแล้ว
ของผมคือมันขาดเอง <laughs> คือใช้ไปเรื่อยๆแล้วมันมันลุ่ยเองเฉยๆเออมันก็เท่ดีมั้งก็เลยไม่เอาไปเย็บสักที
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกเริ่มของตัว Levi's ที่ผลิตออกมาเป็นแจ็คเก็ตเดนิมนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูคืออยากจะ
ใช่ ใช่ครับผม
point out จริงๆ เพราะว่ามีความต่างเล็กๆ น้อยๆ ที่จะต่างจาก Type ทู ก็คือตัวกระเป๋าด้านในตรงนี้ครับ
อ่าใช่จะต้องมี rivet
ซึ่งมันจะมี rivet อยู่หนึ่งสองตัวแล้วกัน <laughs> อยู่ฝั่งนี้ด้วย rivet ตัวนี้อยู่ใน
ใช่
Type หนึ่ง นะครับ แต่พอเข้าไปสู่ Type ทู มันจะเปลี่ยน เดี๋ยวค่อยไปพูดตอนเข้า
ใช่
Type ทู แล้วกันนะ หลังจากนี้ก็จะกลายเป็นช่วงเข้าสู่สงครามโลกครับ Type หนึ่ง ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยคือกลายเป็นตัวนี้
ใช่ครับก็พอ
ตัวนี้คือพี่รัฐใส่ใส่อยู่เลย
พอเป็น World War เนี่ยกระดุมจากห้าเม็ดมันก็เหลือก็เหลือสี่เม็ดเขาก็ประหยัดไปเม็ดหนึ่งฝากระเป๋าก็จะเอาออกครับผมเอาออก
จะกลายเป็นสี่ ถูกเอาออก เพราะว่าลดปริมาณการใช้โลหะของช่วงกระดุม
ใช่กระดุมก็ไม่ต้องทำแล้วแล้วก็ประหยัดผ้าประหยัดอะไรตรงฝาไปด้วยครับผม
ที่สำคัญคือกระดุมทุกเม็ดของช่วงสงครามโลกก็จะเปลี่ยนกลายเป็นกระดุมโดนัท
เออใช่กลายเป็นกระดุมโดนัทกระดุมโดนัทคือมันจะกวงตรงกลางก็
ลดการใช้โลหะลงไปอีกแต่ยังคงมีตัวนี้อยู่นะครับ
ลด ใช่
rivet อ่า
เออแต่ rivet ยังอยู่
rivet ยังอยู่นะครับมันคล้ายๆกับตอนที่กางเกงยีนสงครามโลก
ครับใช่
กางเกงสงครามโลกบางตัวเนี่ยเราจะเห็นว่า
อ่าใช่ยุคเดียวกัน
rivet มันหายไปเพราะโดนบังคับเอาออก
ใช่
อันนี้เป็น Type หนึ่งที่ก่อนสงครามโลกแล้วก็ยุคสงครามโลก
อ่า ครับผม
เริ่มตั้งแต่ปีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ยาวไปจนถึงปีประมาณ หนึ่งเก้าห้าศูนย์นิดๆ
ห้าห้าศูนย์นิดๆครับผม
ไทยก็จะเข้าสู่ Type ทู
Type ทู
Type ทู ก็จะหน้าตาแบบนี้นี่
ครับผม Type ทู
Type ทู ก็จะเป็นกระเป๋าสองใบแล้วซึ่ง
สังเกตง่ายก็คือถ้าสองกระเป๋าก็คือ Type ทู
ก็จะเป็นสองกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าในระยะเดียวกันกับ Type หนึ่งเนี่ยแหละ แต่ว่าเบิ้ลมาอีกข้างหนึ่งนะครับ สมัยก่อนเหมือนเดิม เขาไม่เรียกว่า Type ทู กัน เขาเรียกว่ารหัส
ใช่คือคือไม่มีใครรู้ว่ามันจะมีภาคต่อไงเขาก็เรียก
ใช่
Denim Jacket เฉยๆนั่นแหละ
เขาเรียก Denim Jacket แต่ตัวนี้ก็เลยมากลายเป็น ห้าศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นี่ก็จะเป็น
ครับผม
ตัวที่ต่อยอดมาจากตัวนั้น มันเป็นการต่อยอดในช่วงเล็กมากๆ ช่วงปีประมาณ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ แป๊บเดียว หลังจากนั้นประมาณ เก้าถึงสิบ ปีประมาณนี้ก็ได้เปลี่ยนกลายเป็น Type ทรี แล้วครับผมแต่ว่า
ครับผมอายุสั้น
Type ทู เนี่ยถูกสวมใส่ในพวกดาราจอเงินทุกคนเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นเอลวิส
ใช่ฮอลลีวูดใส่เยอะครับก็เลยดัง
เพรสลีย์และใครอีกครับ
มาตินชิน
อ่าเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับผม
หรือมาร์ลอนแบรนโด ถ้าเกิดเรานึกภาพไม่ออกก็นอกเหนือจากแจ็คเก็ตหนังก็จะเป็นตัวนี้นี่แหละ
ใช่ อ่า
นะที่เขาสวมใส่
ครับผม ยังมีจีบอยู่ยังมี pleat อยู่ตัดขยายได้เหมือนเดิมที่เปลี่ยนก็คือตัวนี้กระเป๋าเพิ่มมาแล้วก็ cinch back ข้างหลังเอาออกไปแล้ว
อืม
ก็เปลี่ยนเป็นกระดุม ถ้าเกิดอยากให้ช่วงเอวมันกระชับขึ้นเนี่ยก็
ก็เปลี่ยนเป็นกระดุม
มีกระดุมมาแทนผม
จุดหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยคือด้านหลังครับ ปกติแล้วเราจะถ้าเป็น Type หนึ่ง จะเป็น forward pleat อันนี้จะเป็น reverse pleat
อ่าใช่ใช่
อ่าก็จะ pleat แตกต่างแล้ว แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ากระเป๋าด้านหน้าที่เราเห็นจาก
ครับผม
Type หนึ่ง ตัวนั้นนะครับ ตัวนี้จะกลายเป็น bar tack แล้ว เพราะเขาพัฒนาการตัดเย็บลดตัว
ครับผม
rivet ออกก็กลายเป็น bar tack แทน
ใช่
แต่ตัว rivet ยังมีอยู่ตรงช่วงปลายแขนนะครับ อันนี้เป็นข้อดีมาก ๆ เลยเพราะว่าเวลาแบบอยากจะปลดกระดุมเร็ว ๆ คือดึงได้เลย
ใช่ใช่แล้วก็มันไม่รันฟังก์ชันจริงครับตัวนี้
ใช่ ตัวนี้หลาย ๆ คนน่าจะอยากได้ ถ้าเกิดใครเป็นแนวแบบชื่นชอบดาราฮอลลีวูดช่วงนั้น ห้าสิบ
อ่า
หกสิบ น่าจะอยากได้มาก
ใช่ครับผม
ๆนะครับ ออกแนวแบบ clean ขึ้น สวมใส่กับพวกเสื้อเชิ้ตผูกทงผูกไทก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ ช่วงแขนกับตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่ boxy น้อยกว่า อย่างที่คุณบิวบอกใส่ dress up ใส่อะไรได้ ก็แต่งตัวได้หลากหลายกว่า
อย่างที่รัฐเคยบอกตอนแรกก็คือมี สอง กระเป๋าครับ functional
ใช่ครับ กระเป๋าสองใบก็ผมว่าเออมันก็ใส่ของได้เยอะขึ้นแหละ
อืมพอมาเป็น Type ทู ครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าอ่ามันมี variation เยอะกว่านี้นะ มันมีแค่นี้ Type หนึ่งมันจะมี
ใช่
variation แบบอ่ะเอานู่นนั้นนี่ออกอ่าอะไรแตกต่างแต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแบบนี้แหละ
ใช่ใช่มีช่วงสงครามมีอะไรด้วยครับผม
แบบนี้เลย รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็ความยาวของตัว Type ทู จะยาวกว่า Type หนึ่ง นิดหนึ่ง
อืม
เข้าสู่แจ็คเก็ตตัวที่ modern ที่สุด แล้วทุกคนต้องรู้จักเติบโตมากับตัวนี้
ใช่ ใช่ครับผมถ้าพูดถึงแจ็คเก็ตยีนก็ผมว่าหลายๆท่านน่าจะมีภาพจำเป็นตัวนี้แหละครับ
อันนี้คือ Trucker Jacket จริง ๆ Type ทรี
ใช่ Type ทรี
นะครับ จริง ๆ มันมีรหัสแหละ แต่ว่าทุกคนจะเรียกมันว่า Trucker Jacket
Trucker Jacket
เนื่องจากว่าอะไรครับ
เนื่องจากว่าคนขับรถบรรทุกสมัยนู้นค่อนข้างนิยม แล้วก็คือฟังก์ชันมันค่อนข้างตอบโจทย์กับ trucker ก็คือคนขับรถบรรทุก มีความ slim ก็คือมันจะอยู่ที่เอว เวลานั่งเวลาอะไรกระเป๋าก็ยกสูงขึ้น เวลานั่งจะได้แบบล้วงหยิบได้ง่าย
สำหรับ Type ทรี นะครับ ก็จะมีลักษณะเด่นๆ คือกระเป๋าเนี่ย ปกติแล้ว Type หนึ่ง Type ทู จะเป็นกระเป๋า patch ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าที่เย็บติดเข้าไปข้างในคือมันเหมือนมีผ้ากระเป๋าอยู่ด้านในอีกตัวหนึ่งนะครับสองคือด้านหน้าครับ
ๆอืม อยู่ข้างใน ครับ
ปกติเราจะเห็น pleat ใช่ไหมอย่างอันนี้เป็น
เอออันนี้ก็
pleat
คือ pleat หายไปแล้ว
แต่อันนี้จะเป็นตัว V stitch แหละ ก็จะนำสายตาลงมาด้านล่างนะครับ ให้มัน slim ขึ้น rivet ปลายแขนหายไปกลายเป็น bar tack
ใช่กลายเป็น bar tack หมดแล้ว
ใช่ครับก็ลดการใช้โลหะลง
ครับผม
แต่ว่าด้านข้างตรงนี้ยังคงเป็น button ที่เป็นแบบ
ใช่ อ่าเหมือนเหมือนของ Type ทู
อ่ะ
ครับผม
เป็น side adjuster เหมือนเดิมนะครับ มันยิ่ง slim ขึ้นเนื่องจากมันมีแผ่นนี้ครับ การเย็บแผ่นนี้เข้ามาเพิ่ม มันจะเป็นแผ่นเล็กๆ เพื่อบีบช่วงเอวเข้าไปได้อีกนะครับ
ใช่ ใช่
ก็จะแตกต่างจาก Type หนึ่ง และ Type ทู ที่มีแค่ชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังแผ่นใหญ่ๆ
อืม ครับผม
ครับผม
ผมว่าเหมาะกับหลาย ๆ ท่านแหละ คือใส่แล้วมันหุ่นมัน V shape แน่นอนอยู่แล้ว คือแจ็คเก็ต silhouette มันมาทางนี้เลย
เออใส่แล้วมันแบบ silhouette ดี นอกเหนือจากอันนี้แล้ว Type ทรี เป็น Type ที่มี สอง variant คือคือ สองเวอร์ชันเวอร์ชันแรกคือเป็นเวอร์ชันนี้
อืม ครับผม
เวอร์ชันที่ไม่มี
ใช่
hand warmer
ก็คือ Type T ตัวแรกมีสองกระเป๋า
ใช่เป็น first version นะครับที่ไม่มี hand warmer แล้วก็จะมีเวอร์ชันที่
ครับผม
สองคืออากาศมันหนาวแล้วผมเข้าใจ
อืม
ก็เลยมีอันนึงที่ตัดตรงนี้แล้วใส่ hand warmer เข้าไปข้างใน
อ่า ลงมือได้
ใช่ครับซึ่งตัวนั้นจะยาวขึ้นไปอีกนะครับ
ครับผม
เพราะว่ามันจำเป็นต้องมีพื้นที่สำหรับ
อืม
hand warmer
อ่าใช่ ไม่งั้นก็ถ้าสูง ๆ แล้วแปลกๆครับผม
ก็ไล่ระดับกันไปนะครับความยาวที่สุดจะเป็นตัวนี้ Type ทรี
อืม คือมันยาวแต่ว่า เอวมันคอดอะใส่แล้วก็ดูดูหุ่นดี
ทรงมันก็ยังสวยอยู่ ก็ไล่ตามความยาวไปครับ Type สามยาวสุด Type สองก็จะสั้นขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็ Type หนึ่งสั้นที่สุด
ใช่ Type หนึ่งสั้นสุด แต่ว่าถ้าเรียงความ slim ความกว้าง
อืม
ก็จะกลับกันก็คือ Type หนึ่งเนี่ยจะกว้างสุดอ้วนสุด แล้วก็ Type สอง slim มา Type สามก็จะ slim สุด
ถามพี่รัฐตรงๆว่าชอบ Type ไหนสุดครับ
Type หนึ่งครับผม Type หนึ่ง
มีเหตุผลไหม
มันมีหลาย variation ให้ให้เล่นด้วยแหละ มันมีแบบตัวปกติมี flap ก็สวยดี ตัว World War ก็มีบางตัวมันก็มีรุ่นที่แบบมี lining ข้างในด้วยครับผมเป็น
อืม
blanket line ก็คือเหมือนเอาผ้าห่มบุ
เพราะมันหนาว
ข้างในใช่
เออ มันก็มีความหลากหลายในการเล่นเหมือนกันนะ
ใช่ใช่แล้วก็สำหรับทรง detail ต่างๆ ผมค่อนข้างชอบ Type หนึ่ง
ความ boxy
ใช่ชอบความ boxy แล้วก็ชอบ cinch back ครับผม
คุณชอบ belt อ่ะ คุณชอบ
เออผมชอบ <laughs> ชอบ cinch back ใช่ จริงๆเรื่องฟังก์ชันนี่เรื่องรองเลย
<laughs> เพราะว่ากระเป๋าใบเดียวมันไม่พอนะจริงๆแล้ว
คือใส่อันไหนก็ร้อนอยู่แล้วใช่ไม่พอครับแล้วยิ่งไม่มีฝาด้วยก้มทีก็ของหล่นทีอยู่แล้ว ใช่แต่มันเท่
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแจ็คเก็ตทั้งหมด สาม Type ซึ่งเป็น สาม Type หลักสำคัญสำคัญของ Denim Jacket นะครับ จริงๆ ทั้ง สาม Type นี้ที่เราโชว์ให้หมดครับ เป็นของแบรนด์ Full Count ตอนนี้มีการวางขายอยู่และทำ trunk show อยู่ที่ Decorum Ari นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งทั้ง สาม ตัวนี้ก็จะอยู่ที่นู่นด้วย ใครสนใจอยากไปลองไปลองได้
ใช่ จะมี pop-up ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาครับผม
ครับผมไปลองไซส์ดูครับว่าชอบแบบไหนชอบความยาวแบบไหนไซส์เป็นแบบใดนะครับ เพราะว่าผลิตด้วยผ้า Zimbabwe Cotton มันจะมีความนุ่มค่อนข้างสูง
แล้วก็ Full Count เนี่ยมีอย่างโมเดลเดียวเนี่ย Type หนึ่ง Type สอง Type สามเนี่ยเขาก็จะมีผ้าหลาย ๆ ตัวให้เลือก
มีผ้าหนาผ้าหนักก็เป็น
มีหนาใช่ผ้า
เอ็กซ์เอ็กซ์
เอ็กซ์ เอ็กซ์ ของ Full Count ก็ สิบห้าจุดห้า ออนก็หนานิดนึง แข็งนิดนึงครับผมไล่ไปถึง
ครับผม
สิบเอ็ด ออนเลย หนาสุดเนี่ยคือ
ครับผม
สิบห้า
อันนี้ผ้าปกติใช่ไหม
ตัวนี้ผ้าปกติผ้าปกติก็สิบสาม
ปกติสิบสามจุดเจ็ด
สิบสามจุดเจ็ดครับผม
แต่ว่าวันนี้เลยอยากโชว์ตัวนี้ครับ เพราะว่าเป็นผ้าที่ดีมากๆ น่าจะหาเจอได้ที่ trunk show เป็นหลัก เพราะว่าไปญี่ปุ่นก็หายากหน่อย
ใช่ใช่ครับผม ใช่ที่ญี่ปุ่นแทบไม่มีแล้ว
ก็อันนี้เป็นผ้า super smooth ครับก็หนักอยู่ที่
ครับผม
สิบเอ็ดจุดห้า
สมชื่อครับ super smooth มากๆใส่แล้วนุ่มลื่นใช่ผ้าบาง
มัน ใส่สบายจริงๆอยากให้ไปลองจับทุกตัวทุกผ้าแล้วลองหลากหลายดูครับ ว่าน้ำหนักแต่ละน้ำหนักใครชอบแบบไหนอย่างไร
ใช่
เพราะว่ามีผลต่อการใช้งานจริง
ครับผม
อย่างเช่นพี่รัฐตัวนี้เป็น
ใช่
brown cotton
brown cotton
อันนี้ก็ สิบสี่จุดสี่
สิบสี่จุดสี่ครับผม
มาใส่ตัวนี้แล้วรู้สึกไง
โหเหมือนใส่เสื้อกล้ามเลยครับ ใส่สบายมาก ใช่สิบเอ็ดนี่ใส่สบายจริงครับ super smooth ครับผม
ก็ประมาณนี้ครับผม ใครสนใจไปลองดูได้ที่ Decorum Ari นะครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีครับ ไม่รู้จะเพิ่มอะไรเหมือนกันลองดูครับหลายๆท่านผมว่าอาจจะตั้งใจไปลอง Type หนึ่ง แต่ออกมาด้วย Type สอง หรือ Type สาม แทนก็ได้ เพราะว่าอย่างผมตอนแรกก็คิดว่าตัวเองน่าจะชอบ
อ่า
Type สอง สุด พอมาลองจริงๆกลายเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ซื้อ Type สอง มาใส่สักทีมีแต่ Type หนึ่ง เต็มไปหมดเลย
ซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นของเขานะครับ ไซส์นี้แหละผ้า
แย่เลยครับผม
super smooth อีกต่างหาก แล้วก็ใส่สบายด้วย
ใช่ ใส่สบายครับใช่
functional ดี ใส่ทำรองทงรองเท้าน่าจะพอเหมาะ
ใช่ สมบูรณ์แบบแต่ว่ามันไม่มีมันไม่มี
เยี่ยมยอด
cinch back ก็เลยอาจจะยังไม่โดน
ประมาณนี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ พี่รัฐ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับคุณเบล
ขอบคุณครับคลิปนี้แค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ครับผมสวัสดีครับ เฮ้ย ไอ้หนุ่ม